กับทางด้านคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์กรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน QIQP บริษัททรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนค่ะ ไม่ทราบมาหรือยังเอ่ย สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
สวัสดีนุ้ย
เมื่อเช้าที่เราคุยกันให้ดู volume ไว้ ตอนนี้ volume 73,000 <laughs> ถือว่าดีไหมดีใช่ไหมคะ
ก็ดีนะ ดีมันก็ดีมาดูห้ามหลุด1304นะ
ค่ะ
ครับ รุ่นเยอะพรุ่งนี้ก็ต้องขึ้นต่อนะจะไม่โดดลงนะ
ขึ้นต่อ <laughs> ขอให้ขึ้นต่อนะ
ใช่ พรุ่งนี้ก็ขึ้นเพราะว่าจะราคาเปิดราคาปิดมันก็ราคาเดียวกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็น ลักษณะเป็นโดจิครับ แล้วการเปิดก็มีข่าวใช่ไหม
ค่ะ
เปิดเพราะข่าว มันก็ไม่ใช่ breakaway gap อะไรนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ พรุ่งนี้จะโดดลงก็ได้นะ
พรุ่งนี้เหรอคะ
แต่สัญญาณมันบอกว่าขึ้นนะ สัญญาณบอกว่าขึ้น แล้วก็แต่มันเป็นตลาดเก็งกำไรอย่างหนุ่ยนะ
ค่ะ
ตลาดเก็งกำไรไม่ถือว่า ซัดกันไปไม่ต้องสนใจหรอกพื้นฐานเป็นไงนะฮะตัวไหนมีคนเล่นก็ซัดไปนะฮะ
อือฮึ ค่ะ
การบินไทยเอาเช้าลงบ่ายมา selling ไปขอให้คนเล่นนะไม่สนนะฮะ
การบินไทยทำไมถึงขึ้นล่ะคะ อ๋อไม่
สุดท้าย ไอ้หุ้นเหลือราคาบาทนึงก็ไม่เป็นไรขอให้คนเล่นคือมันเป็นเรื่องของการเก็งกำไร
เก็งกำไร
อันนี้ต้องบอกให้นักลงทุนคนที่อยู่ในตลาดรู้นะว่าคุณเป็นนักเก็งกำไรหรือนักลงทุน
ค่ะ
ถ้าคุณเป็นนักลงทุนนะคุณทยอยขายหุ้นนะ แต่ถ้าคุณเป็นนักเก็งกำไรนะ คุณก็เล่นไปนะตราบใดคุณไม่ต้องไปสนใจว่า คือถ้าเส้นมันไม่หลุด 1,380 อ่ะคุณก็ยังเก็งกำไรได้อยู่ได้ 1,280 นะ
ค่ะ
คุณก็หาหุ้นเล่นคุณไปเถอะนะครับแต่อย่ามาถามผมว่าเล่นตัวไหนผมไม่มีหุ้นให้นะฮะ
ค่ะ
เขาจะมี นักวิเคราะห์ที่เข้ารายการเขาก็มีมาให้เยอะแยะอยู่แล้วก็เล่นตามเขาไปนะ เล่นเก็งกำไรไปนะฮะ
ค่ะ แต่ว่าถ้าจะลงทุนนี่คือให้
ต้องรอ
ขาย
ลงทุนต้องรอนะฮะหมายถึงว่านักลงทุนที่ลงทุนระยะยาวอันนี้น่าจะรอนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
รอไปปลายปีแล้วนะครับ
ปลายปี
นักลงทุนไม่ต้องกลัวตกรถนะ คือมันไม่ตกหรอก PE 17นะยังไงก็ไม่ตกนะฮะ
ค่ะ
ราคาแถวๆนี้ P forward ไป18แล้วมั้ง
แพงอยู่นะคะ
ไม่ใช่17 18แล้วมั้ง
ค่ะ
ทุกๆ25จุดนะก็จะขึ้น1นะครับถ้าไปถึง 1,400 ก็ PE ประมาณ20เองนะฮะ ก็เก็งกำไรมันเล่นเท่าไหร่ก็ได้นะ
ก็เป็นตลาดเก็งกำไรตอนนี้
ครับอันนี้ เป็นตลาดเก็งกำไร
ค่ะ
มันไม่ใช่ตลาดลงทุน
หุ้นก็
แต่ทีเฟกแบบว่า
ค่ะทีเฟก
คือเซ็ตมันขึ้นนะ
ค่ะ
เราจำได้ว่าจุ่ม874เนี่ยเซ็ตมัน 1,300 นะ
ค่ะ
ครับ873.4 ตอนนี้ เซ็ตเป็น 1,310 นะแต่ ตัวของทีเฟก
อืม
874 เท่ากันเลยนะ
874
เท่ากันเลยนะฮะ เซ็ตสูงกว่าเซ็ต50นะ
ค่ะ
ครับแสดงว่าแล้วก็ตัวเซ็ต50เองก็อยู่ที่ ตรงนี้แถวนี้ก็เท่ากันเลยนะ
อืม
กับตัว future นะ
ค่ะ
แสดงว่า future ไม่มี discount เลยนะ ครับ
ไม่มี discount
ตกลงหุ้นอะไรขึ้นเนี่ยแสดงว่าหุ้นเล็กขึ้นมากกว่าหุ้นใหญ่หรือไงเนี่ย
ค่ะ
หุ้น non-SET 50ขึ้นเหรอหรือไง ก็คงเป็น เท่าที่เห็นนะ เป็นแบบนี้นะ เช้าเปิดมานะครับแล้วก็ ใครลองมาเขาก็ short นะเขาก็ไม่เอากลับบ้านนะเพราะเขาก็เห็นดาวโจนส์ future ดาวโจนส์ลบใช่ไหม
ค่ะ
ยุโรปเปิดมาเป็นยังไงก็ลบนะฮะ เขาก็บอกงั้นก็ไม่เอากลับบ้านนะครับ แล้วก็ข่าวที่เล่นมามันก็จะส่งแค่วันเดียวนะฮะ แล้วก็ซึมใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวก็ มีข่าวเดี๋ยวเด็กก็โดดใหม่อะไรเงี้ยนะ
อืม
ไม่ได้ มันเป็นเก็งกำไรอ่ะ
ค่ะ ผันผวน
ส่วนทองเมื่อตอนกลางวันก็คุยกับคุณม่อนให้ดูที่81727นะ
ค่ะ
ลงไปนะเมื่อกี้ ที่ลงไปต้องรอมาแล้วนะ
อืม
ตัว time frame 120 นาทีก็อยู่ข้างล่างแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้มีลงไป1726ด้วย นะครับ ก็คาดว่า ก็คืนนี้ก็น่าจะไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นนะ
ยังไม่ขึ้นค่ะ
ยังไม่ขึ้นนะครับแต่ฐานก็อยู่แถวเนี้ยก็ดูว่าอย่าปิดต่ำกว่า1730นะครับ แต่คุณจะอยู่แถวนี้แหละนะครับคืนนี้ก็จะมีก็เวียนไปเวียนมาแต่ก็น่าจะยังไม่ได้ขึ้นนะครับ ถ้าจะขึ้นน่าจะเริ่มพรุ่งนี้นะ
ค่ะ
น่าจะเริ่มพรุ่งนี้ตอนนี้ลงมา indicator ของ120นาทีก็อยู่ล่างแล้วนะครับ แล้วก็รอสัญญาณซื้อ นะครับ แค่นั้นเอง นะครับก็กรอบของ รูปแบบนี้ของทองคำนะก็ เป็นขาขึ้นนะครับสัญญาณซื้อเกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ก็ไปเกิดขึ้นช่วงท้ายนะครับของการขึ้น
ค่ะ
ยกตัวอย่างว่า 1,800 ขึ้นไปจาก 1,450 แล้วขึ้นไป 1,800 ก็ขึ้นมา350เหรียญก็ถือว่าขึ้นมาเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละกำลังอยู่ในท่อนสุดท้ายที่จะขึ้นไปตรงนั้นแหละนะครับ ก็เป็นแนวแบบนี้นะครับทองคำก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่หุ้นก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ
ทองคำขาขึ้นหุ้นขาขึ้น
ก็ขึ้นแบบที่เห็นนะ ขึ้นแบบที่เห็นนะครับ ขึ้นแบบที่เราเห็นนั่นนะครับคือไม่ได้ขึ้นแบบ ไปแบบแรลลี่แรงๆก็สลับการปรับฐานอะไรอย่างเงี้ย นะครับ
ค่ะ
เมื่อคืนดาวโจนส์ขึ้น900นะครับก็ คืนนี้ดาวโจนส์ก็จะต้องลบซะหน่อยใช่ไหม
อืม
ก็ คือบรรยากาศน่าจะเหมือนกับเดือนนึงที่ผ่านมานะครับ ช่วงที่ผ่านมาเดือนพฤษภานะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นเซ็ตก็ ว่าไปนะก็ เฝ้ากันทุกวันนะ
อืม
1,300เนี่ยครั้งแรกก็อยู่เมื่อวันที่30 เมษายน
ค่ะพี่
นะครับหุ้นขึ้นมาที่ 1,300 นะ
อือฮึ
แล้วตอนนี้วันที่ เท่าไหร่นะ
วันนี้เหรอวันที่19ค่ะ
19 พฤษภานี่เดือนครึ่งใช่ไหม
ค่ะ
ขึ้นมา10 จุดเนี่ย นึกภาพออกไหมฮะ
อือฮึ
คือหุ้นขึ้นน่ะแต่ตั้งแต่วัน30 เมษาใช่ไหม
ค่ะ
30 เมษาแล้วนี่ก็วันที่15 พฤษภา19 พฤษภาก็20 วันใช่ไหม
ค่ะ
20 วันเนี่ยขึ้นมา10 จุด
โห <laughs>
<laughs> แล้วก็เราก็มาวิเคราะห์กันทุกวันทุกวันนะ
เนาะน้อยมากเลย
แล้วก็ เราตัวกลับไปดูไอ้นี่ครึ่งเดือนเราขึ้นมาแค่10 จุดเองเนี่ยใช่ไหม
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่รู้จะ
อืม
มาคุยกันทุกวันก็
คุยอะไร
เช้ากับวันเย็นก็คุยไปนะ
<laughs>
วันหนึ่งก็ไม่รู้คุยกี่รายการวันนี้เนี่ยครั้งที่7แล้วมั้งนะฮะ
ค่ะพี่
คุยไปก็ไม่รู้คุยอะไรคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้แบบแต่ก็ดูไปดูมาแล้วหุ้นขึ้นหุ้นขึ้น
อืม อืม
มันลงทุนก็สงสัยนะ
ว่าทำไมหุ้นตัวนั้นขึ้น
ขึ้นซื้อตัวไหนดีตัวไหนดีอ่ะพอกลับไปดูอ่ะนี่ 1,300นี่มันผ่านมา19 วันแล้วนะใช่ไหม
ค่ะค่ะ
มันขึ้นแค่10 จุดเองเหรอ
อื
<laughs> พอดูแล้วมันก็ขำนึกออกไหม
ม ถ้า ค่ะ
ว่าเราก็โหเอาจริงเอาจังกับมันนะ
อ๋อแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะ
19 วันมันขึ้นแค่10 จุดเนี่ยมันก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรอ่ะใช่ไหม
ค่ะ อืมค่ะ
พี่ไม่ตื่นเต้นเลยนะ
อือฮึ
พี่คิดว่าไอ้การซื้อหุ้นเนี่ยตอนแพนิคเนี่ยแล้วตอนนี้มันต้องขายไง พี่คิดแบบนั้นนะ ตอนนี้บอกอ้าวเนี่ยให้ขายไป มันขึ้นทีละตัวนะมันไม่ได้ขึ้นพร้อมกันทุกตัวนะดูดีๆนะ
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่ว่า ขายหุ้นทุกตัวบอกให้ขายก็ขายแต่มันก็ต้องขายเป็นรายตัวนะ
อืม
อย่างกราฟเนี่ยมันก็40 กว่าบาทนี้มัน38ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่เห็นมันขึ้นไปไหนเนี่ย มันก็พีคไปแล้วไงตอนนี้ที่มีเนื้อมีหนังแล้วก็ปตท.สผ.ใช่ไหม
ค่ะ
คือกลุ่มน้ำมันเนี่ยที่มันขึ้นเพราะว่า ว่าย้อนกลับไปตอนเดือนมีนาคมเจ็บจากกลุ่มน้ำมันเยอะมากนะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะมีช่วงหนึ่งที่แบบ
ใช่เจ็บมากนี่มันก็ขึ้นมาก็ยังไม่หายเจ็บนะ
ให้หลีกเลี่ยง ค่ะ
เพราะสผ.จุง80นะสผ.หลุดจาก110นะพี่จำได้แล้วก็พรวดลงไปข้างล่าง50 บาทเลยนะ
ค่ะ
ตอนนี้ขึ้นมานี่ก็คนที่ติดอยู่ข้างบนนะแบบว่า ตอนลงตรงนั้นก็ยังไม่หายฝันเสียเลยมั้งนะ
ค่ะพี่
แต่ถ้าตกใจขายไปข้างล่างเลยโอ้โหหมดแรงเลยหมดลมเลยนะ
อืมค่ะ
บอกเข้าใจนะว่าตลาดมันเป็นแบบนี้นะครับเห็นมันเขียวแล้วก็ดีใจใช่ไหม
ค่ะพี่ อืม <laughs>
แล้วก็แต่จริงๆแล้วมันก็ ที่มันประคับประคองอยู่นะฮะ
อืม
ไม่ให้เซ็ตลงก็เพื่อไม่ให้มันเกิดอาการที่เขาเรียกว่า ไปกระทบตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นนะครับ
ค่ะ ก็
ก็วันนี้
อือฮึหุ้นอือฮึ
เล่นกันมิ้นเนี่ยเล่นมาโอ้ยมิ้นนี่แบบ ขยายธุรกิจโรงแรมทั้งโลกเยอะมากใช่ไหม
ค่ะ
ลงทุนไปเยอะมากแล้วก็เจอนะฮะไม่ใช่ไม่เก่งนะเจอโควิดเข้าไปนะ
อืมก็เลยได้ผลกระทบ
ไม่รู้เมื่อไหร่รายได้จะกลับมาใช่ไหม
ค่ะ
เพิ่มทุนเล่นขึ้นทั้งนั้นนะ
อืม
วอลุ่ม 5,000 ล้านอ๋อเขาเล่นกันอย่างนี้นี่เอง
นี้ก็เลยคนเล่นเยอะ ค่ะ
คือมันไม่ต้องไปคิดอะไรไงใช่ไหม
อือฮึ
คือไม่ต้องไปมองระยะยาวไงนะครับมองว่าอ๋อ มิ้นมันได้สภาพคล่องแล้วจะเพิ่มทุนใช่ไหม
ค่ะ
มันคงมีเงินเดือนไปจ่ายพนักงานมันไม่ต้องไล่พนักงานมันออกอ่ะ
อืม
เข้าใจป่ะ
ค่ะ
แล้วมันดียังไงอ่ะ
ก็เหตุผลเดียวกับ
ก็รายได้มันไม่เข้าไงมันจะดียังไงอ่ะ
อือฮะ ค่ะก็อย่างนี้ก็เหมือนกับการบินไทยดิพี่ที่มันขึ้นมาเนี่ย
เหมือนการบินไทยดีใจแล้วนะฮะดีใจแล้วมันเข้าแผนฟื้นฟูแล้วนะครับ
ค่ะ
มันจะได้เกิดใหม่แล้วนะฮะ
อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นมานะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าดูลักษณะ ก็คือตัวเลขก็คือการบินไทยตอนนี้ติดลบนะฮะส่วนทุนติดลบนะฮะ
ค่ะ
ติดลบก็สัก 4-50,000 ล้านนะครับ
อือฮึ
ก็สามารถยืดแผนฟื้นฟูได้นะครับ
ค่ะ
ยืดแผนฟื้นฟูกิจการได้นะครับ
อือฮึ
เข้าเกณฑ์แล้วนะครับ
ค่ะ
การบินไทยเข้าเกณฑ์ แล้วจะต้องเกิดอะไรขึ้น นะฮะ ก็จะต้องมีการลดหนี้ลดทุนนะครับ ถึงสิ้นปีนี้การบินไทยจะมีขาดทุน 59,000 นะฮะเป็นส่วนของผู้ถือหุ้นจะติดลบ
ค่ะ
47,000 ล้านนะ
อืม
มีหนี้อยู่ 220,000 ล้านแสดงว่าเจ้าหนี้ 220,000 ล้านเนี่ย จะไม่ได้รับเงินคืน 47,000 ล้านนะฮะ
ค่ะ
ก็จะต้องเอาส่วนเนี้ย มาลดนะฮะ ลดหนี้ให้การบินไทยและแปลงเป็นทุนนะครับ
อือฮึ
ทุนใหม่การบินไทยจะถือกระทรวงการก็จะถือ49 ล้านนะครับ
ค่ะ
ไม่ทราบว่าทั้งการบินไทยทั้ง นั้นหรือเปล่านะครับการบินไทยก็จะไม่เป็นโฮลดิ้งแล้วก็จะเป็นเหมือนเดิมนะ แล้วก็ไม่เป็นรัฐวิสาหกิจละนะครับ แต่ก็จะเป็นแบบไกลๆหรือเปล่าว่าส่วนที่ 2% ให้กองทุนวายุภักษ์ถืออันออกไหมฮะ
ค่ะ
ก็ไม่เป็นรัฐวิสาหกิจเพราะว่าเป็นกองทุนของ
อืม
ก็เรียกศรีธนญชัยนะ
ค่ะพี่
ก็จึงอยู่ในการควบคุมของการบินไทยนะครับ
อือหือ
ก็อย่างอื่นก็ไปปรับปรุงกิจการงานอะไรเหมือนแผนที่กระทรวงการคลังเสนอนะ ไปปรับปรุงฝ่ายนู้นฝ่ายนี้อะไรก็ว่าไปนะครับ
ค่ะ
พอยื่นแผนแล้วก็บอร์ดออกไป ก็กระบวนการจัดการก็ ทำไปทำมาก็เหมือนเดิมมันเนี่ย
<laughs> วนกลับมา
ไอ้วนกันมาเหมือนเดิมไม่มีอะไรดีขึ้นเพียงแต่ว่าไปขอรุ่นหนี้นะฮะ
อือหือ ค่ะ
ไปขอรุ่นหนี้นั่นแหละนะครับ ก็คงมีแค่นั้นนะ การบินไทยก็เห็นเล่น ceiling นะ ceiling มาก็ไม่มีหรอกเพราะว่า
ใช่
ตอนที่แผนกระทรวงการคลังออกมาเห็นเล่นกันไป 6-7 บาทใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็วันนี้ขึ้นมา volume เยอะนะ800-900
ขึ้นมา
ล้านเห็นไหมครับว่านักเก็งกำไรเขาเล่นเขาไม่ได้สนใจอะไรไง
อืม
คือขอให้มีคนเล่นเขาก็จะเล่นนะนึกออกไหม
ใช่ค่ะพี่นิพนธ์
เราก็ต้องดูว่าเราเป็นไหมเราเป็นนักเก็งกำไรไหมแบบเขาไหม
อืม
ถ้าเราเป็นนักลงทุนระยะยาวไหม
ค่ะ
เป็นนักลงทุนระยะไหนนะครับ
อืม
เราก็วันนี้เรามีหน้าที่ที่ต้องไปหาหุ้นเพื่อรอที่จะซื้อนะครับหรือใครซื้อมาแล้วก็ได้นะมีหุ้นบางตัวก็ซื้อมาแล้วอะไรเงี้ย
ซื้อ ค่ะ อืม
ถ้าใครยังไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปรอซื้อนะครับตอนที่ ให้มันสงบกว่านี้หน่อย
ค่ะ
นะครับเพื่อไม่ต้องไปกังวลว่าหุ้นมันจะขึ้นไปแล้วจะตกรถไม่มีตกรถหรอกนะครับ
ไม่มี <laughs> รอก่อนนะคะ
แต่แถวนี้มีโอกาสติดดอยมากกว่าเนี่ย
อืมเอาชัวร์ดีกว่านะคะ
ไม่ชัวร์หรอกตอนซื้อมันจะไม่ชัวร์นะฮะ ตอนซื้อจะไม่ชัวร์
ค่ะ
แต่ถ้าให้ทำนายในหุ้นในพวกน้ำมันเนี่ยนะใครซื้อแถวเนี้ย
อืม
ก็ถือว่าเป็นติดนะติดที่สูงนะ
ค่ะ
ครับ
หุ้นน้ำมันอืม
คุณลงกันคุณอะไรพวกนี้นะครับคนน่าจะติดที่สูงนะแถวเนี้ยเหมือนกับกลางทางชั่วคราวแล้วก็ลงไปใหม่แล้วก็
ค่ะ
จะขึ้นใหม่ไปอีก 5-6 ปีอะไรเงี้ยที่จะทำ all time high
ค่ะ
อย่าลืมว่าหุ้นโรงกลั่นบางตัวขึ้นมา 100% แล้วนะจาก bottom จากวันที่ตกใจนะ
อืม ค่ะ
ครับเวลาจะซื้อก็หันไปมองคนที่เขาซื้อมาจากข้างล่างมาก็คือเขาชื่อกองทุนรวมนะ
อ่าฮะ <laughs> โอ้
ใช่แล้วก็
แล้ว ค่ะ อือฮึ
แต่ไม่จะไปไหนอีกใช่ไหม
อือฮึ
ไปไหนอีกขึ้นมา 100% แล้ว
ค่ะ หุ้นแบงค์นี่เราก็คือไม่ต้องอันนี้เลยใช่ไหมคะ เพราะว่าเห็นหุ้นแบงค์ หลายตัวนี่ก็
ก็จะเริ่มแล้วไงพอหุ้นอย่างอื่นมันเต็มก็เอาละอันนี้ละและการเนี่ยก็จะมาแล้วก็ไม่แข่งเก็งกำไรกันด้วย
ค่ะพี่
คือมันไม่สนใจหรอกว่า
อ๋อ
ว่าหุ้นอะไรดีไม่ดีขอให้มีคนเล่นน่ะนึกออกไหมฮะ
ค่ะ อืมอืมอืม
ถ้าเล่นแล้วมีใครเล่นด้วยนะครับก็เล่นหมดนะหุ้นแบงค์ถามมันจะขึ้นไหมเขาเล่นเนี่ยเขาเล่นคุณเล่นกับเขาไหม
คนเล่น
นะครับคุณก็เล่นกับเขาเขาก็เล่นเดี๋ยวเขาจะมาบอกเองว่ามันขึ้นเพราะอะไรนู่นนี่นั่นใช่ไหม
อ๋อ ค่ะพี่อืม
เราก็มีหน้าที่แบบว่าตัดสินใจว่าเราจะเล่นกับเขาไหมนะฮะ
อืมอืม
แล้วเราเล่นแล้วเราก็อย่าไปหลงเรื่องที่เขา สร้างขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ อือหือ
ก็แค่นั้นเองอ่ะแต่วันนี้วอลุ่มมันเข้าไปที่แบงค์ใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
ก็จะมีคนนักเก็งกำไรก็บอกอ๋อแบงค์มันแลกบาทใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมเขาก็ไม่ได้ดูพื้นฐานใช่ไหม
ค่ะ
เขาไม่สนใจหรอกเขาเก็งกำไรเขาจะไปสนใจทำไมว่าพื้นฐานที่อะไรนะ
อืม
เหมือนกันทุกตัววันนี้ก็ดึงขึ้นมา ก็ถ้าพูดถึงหุ้นแบงค์นะถ้าเป็น pattern ตรงเนี้ยมันก็จะเป็น
ค่ะ อืม
pattern ที่แบบซ้ำๆซ้อนๆนะครับ
ค่ะพี่
ยกตัวอย่างอย่าง K-Bank มันเคยขึ้นไปที่105 บาทใช่ไหม
K-Bank
รอบนี้มันอาจจะขึ้นไป100 103 บาทที่ high เดิมนะฮะ
ค่ะ
เพราะรูปแบบของมันเป็นรูปแบบของเขาเรียกเป็น sideway ในแนวโน้มลงอ่ะนึกออกไหมครับ
ค่ะพี่
มันก็จะยืนอยู่ถ้าตลาดนี้มันก็จะยืนอยู่แถวๆ80 82กับ100 82กับ100เนี่ยได้นานพอสมควรนะ
ค่ะ
เพราะนั้นมันก็ขึ้นไปได้นะ แต่ไม่ใช่ว่าพอคุณซื้อไปเสร็จแล้วนะฮะแล้วพอถึง100นะคุณก็ไปซื้อเพิ่มแล้วคิดว่ามันจะไป130อะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไง
อืม ไม่ใช่แล้วค่ะ
มันเป็นการเก็งกำไรให้เข้าใจว่ามันคือการเก็งกำไรเพราะฉะนั้นพอการเก็งกำไรเนี่ยเขาไม่สนใจหรอก
ว่า หุ้นตัวนั้นดีไม่ดี
ว่าพื้นฐานจะดีไม่ดีขอให้คนมาถ้าเขาเล่นแล้วมีคนเล่นด้วยเขาก็เล่นหมดแหละ
ค่ะ ค่ะพี่
เพราะเขามีหุ้นทุกตัว
เอาล่ะทีนี้ก็อยู่ที่ตัวเราแล้วเนาะว่าจะ
ใช่อยู่ที่เรา
ไป เล่นกับเขาหรือเปล่า
แต่ถ้าถามว่าอ้าวหุ้นแบงค์น่าเล่นไหมเพิ่งขึ้นวันแรก
ค่ะ
วอลุ่มเข้าด้วยซื้อได้ไหม ปลอดภัยสุดนะ คือใครซื้อหุ้นแบงค์วันนี้ปลอดภัยสุดนะ แต่ขึ้นไปแล้วแล้วจะกำไรไหมสมมติว่าขึ้นไปถึง100นะซื้อ K-Bank 100แล้วซื้อ83แล้วขึ้นไป100 100นี่เป็นแนวต้านนะ
ค่ะ
เฮ้ยได้กำไรตั้ง13 บาทถูกไหม
อืมใช่
ใช่ไหม
ค่ะ
มีโอกาสเป็นไปได้นะ
อืม
ใช่ไหมแต่พอถึง100แล้วเอาไปซื้อเพิ่มอีก
<laughs> ค่ะพี่
เพราะเขาบอกว่าจะไป150อะไรเงี้ย
ก็
แล้วสุดท้ายลงไป 50ติดเลยเนี่ยก็เป็นแบบนี้นะแต่
ติดเลย ค่ะ อืมอืม
pattern ของมันเนี่ย กลุ่มแบงค์หุ้นแบงค์แต่ละตัว pattern คล้ายๆกันหมดคือว่า น่าจะมีการขึ้นไปข้างบนแล้วก็ลงมาข้างล่างแล้วค่อยหลุดลงไปข้างล่างอีกทีนึง
ค่ะ อืม ค่ะพี่
นะครับแนวนี้
อ้าว ได้เลยค่ะ
นะครับ
วันนี้ขอบคุณพี่นิพนธ์มากๆนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะข้อมูลจากทางด้านคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ กรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน QIQP นะคะบริษัททรัพย์ไอราจำกัดมหาชนช่วงนี้เดี๋ยว